สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า หน่อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั่วมุมโลกที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้จ้า มื้อนี้กินเมี่ยงปลาเผาจ้า ชื่อเมี่ยงปลาเผาเถ่าแก่น้อยร้อยเอ็ดเนาะจ้าพี่น้องจ้า ค่ะ น้ำจิ้มเพิ่นก็สิมีนี่จ้า น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มถั่ว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าพี่น้องจ้า บาดนี้ก็สิแกะให้เจ้านาย <laughs> เอาจานรองมาด้วยนะคะลูก แล้วก็เอาช้อนมาให้หม่ามี้ตักอันนี้หนึ่งชิ้น มาจ้าพี่น้องจ้า มากินนำกันจ้า น้องคนทางโพนทองจ้า ปลาโตใหญ่ๆ จ้าพี่น้องนี่ โตนี้นะสิประมาณโลหนึ่งจ้า ราคา 180 บาทจ้า น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บจ้าพี่น้องจ้า ผักสดก็เยอะมากพี่น้อง ผักสดๆ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ <laughs> มื้อนี้นั่งกินอยู่ห้องรับแขกจ้าพี่น้อง บ่ได้เข้าไปในครัวจ้า พอดีไปรับเจ้านายมาจากโรงเรียนแล้วจ้า พอดีน้องเพิ่นอันฮ้องใส่จ้า น้องเอิ้นใส่ก็เลย นี่แหละจ้า มา นี่ค่ะลูก อันนี้ของหนู เพิ่นก็สิมีเส้นหมี่ให้จ้า แต่ว่าลูกอยู่เฮือนเพิ่นสิบ่ค่อยกินเส้นหมี่กัน เพิ่นสิกินขนมจีนกันจ้า ก็สิเป็นขนมจีน <laughs> จ้าพี่น้องจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง เอาขนมจีนไหมคะ หนูเอาไหม ไม่เอา สาวก็สิบ่ค่อยปานใดจ้ะ โอ้ เดี๋ยว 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 มา เดี๋ยวแกะให้พี่แทนก่อน แกะให้เจ้านายจ้ะ นี่เด้อ รีวิวให้เลยเด้ออีหล่า <laughs> พอดีเพิ่นติดตามอันเอื้อยนำเด้ เด็กร้อยเอ็ด มีแต่อันเด็กน้อยบ้านเดียวกันจ้า อยู่นำหมู่นี้ ขายผักสดขายอิหยังคือกันจ้าพี่น้องจ้า ก็สิอยู่นำกันเบิด แม่ก็สิเล็มหัวกับท้อง อันเอาขยับมาก็ได้ค่ะลูกจ๋า พี่คะ พี่เอาอันนี้ไหมลูก ผักแล้วก็อันนี้ไหม ผักแล้วก็เอาขนมจีนไหมคะ ขนมจีนปะ ขนมจีนแล้วหนูตักไอ้ซีฟู้ดราดนะ โอเค โอเค เอาลูก อันนี้มานี่ก็ได้ น้องเอาสักนิดไหมขนมจีนลูก ไม่เอาเลยเหรอ มาจ้ะบัดนี้พี่น้อง หลังจากเหลือจากเจ้านาย แม่ก็สิเป็นเทศบาลเก็บ <laughs> แพ้เบิดซุแนว นะ เก็บตก ให้เพิ่นกินก่อนเนาะพี่น้อง คือสมัยพ่อแม่เฮาแต่ก่อนเนาะ เฮาเป็นเด็กน้อยก็พ่อแม่ก็ให้เฮากินก่อน เหลือแล้วเพิ่นก็จั่งสิกินตาม คันมีน้อย คันปลาตัวเดียวก็ตำป่น ใส่น้ำหลายๆ จั่งได้กินเบิดเฮือนเนาะจ้ะ <laughs> ก็ว่ากันไปตามสถานภาพเนาะพี่น้องจ๋า ก็มีความสุขตามสถานภาพเนาะ เราก็อยู่กันมาได้ นี่จ้ะ มาพี่น้อง ใหญ่บ่น้อยก็ปากไผปากมันเลยจ้ะ เมี่ยงปลาเผาเถ่าแก่น้อยร้อยเอ็ดเด้อจ้าพี่น้องจ้า อยู่ถนนสามวาจ้า ให้ขอบคุณหลายๆ จ้า มาค่ะ แซ่บคัก ผักก็สดดีค่ะ สะอาดครับ เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอาด มีฮอดผักอีเลิศจ้ะ ผักอีเลิศ นี่แหละจ้ะ กินเหลือลูกส่ำนี่ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นก็แล้วจ้ะพี่น้อง คันสิถิ่มเลยก็เสียดายจ้ะ หน่อยเสียดายหัว เสียดายอันนี้ก็กินนำเพิ่น กินเหลือเพิ่น เหลือส่ำใดก็กิน พอบ่ได้ถิ่ม หน่อยเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้นะที่นี่คือ ทิ้งไม่ได้ เหลือไม่ได้จ้ะพี่น้อง แม่นสิไปกินอิหยังอยู่ไสสิแซ่บบ่แซ่บก็ซ่าง หน่อยต้องกินให้เบิด เพราะเฮาเสียเงินแล้วแหมพี่น้อง สิน้อยสิหลายก็ซ่าง แม่นสิถูกส่ำใดก็ซ่าง หน่อยก็สิบ่ถิ่ม จะไม่ทิ้งของกินเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะ คำใหญ่ๆ กันจั่งซี้ไปเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปกติหน่อยก็กินจั่งซี้อยู่แล้วเด้อ <laughs> บ่ได้ว่าเฮ็ดอันนี้เด้ อันนี้กินจั่งซี้อยู่แล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ แซ่บคัก ล้างมือดีๆ นะคะลูก แล้วเราจะได้ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้มารีวิวอันเมี่ยงปลาเผาเถ้าแก่น้อยร้อยเอ็ด ฮอดาเอื้อยรีวิวให้แล้วเด้อจ้า คุณภาพยังอย่างนี้เลย อร่อยมาก น้ำจิ้มก็แซ่บจ้า ปลาก็สด ผักก็สด แล้วสะอาดพร้อมจ้า แล้วบ่แพงพร้อมพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆ โตเป็นกิโลเลยจ้า 180 บาทเองจ้าพี่น้องจ้า จ้า คันผู้ใดสนใจก็มาถนนสามวาเด้อจ้า มีอยู่เจ้าเดียว เข้ามานิดเดียวประมาณบ่ถึงกิโลสิอยู่ซ้ายมือเลยจ้าพี่น้องจ้า เลยโลตัสเอ็กซ์เพรสมาหน่อยหนึ่งจ้า ก็สิอยู่ซ้ายมือเลยจ้า ติดถนนเลยของน้องเนาะจ้า โอเคเด้อจ้าพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้หน่อยลาไปเท่านี้ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ